นี่ค่ะ ลักษณะใยเห็ด ทุกคนทุกคนเห็นใยเห็ดไหมนี่ ตัดใยเห็ดฟางก็คือเป็นการรดน้ำนะจ้ะบ่แม่นรดน้ำให้ชุ่มเด้อรดน้ำให้แฉะเลยพี่น้อง
Witanachuไร่นาฟาร์มสวัสดีค่ะ
มาแล้วมื้อนี้เสนอคำว่า ตัดใยเห็ดฟางจ้า ตัดจังใดเห็ดออกดี ตัดแบบใด เบิ่งเทื่อเดียวเฮ็ดได้เลย ตามไปดูกันเลย จ้า ตามไปดูตามไปดู นี่ค่ะ ลักษณะใยเห็ด ทุกคนทุกคนเห็นใยเห็ดไหมนี่ เห็นบอมันสิเป็นสีขาวๆสิเป็นสีขาวๆจ้ะ ตามแปลงเวลาเราเปิดออกมาเนาะ มันก็สิเป็นเชื้อใยเห็ด อันนี้ตามแปลงขั้นตอนต่อไปเราก็สิทำการตัดใยโดยการรดน้ำจ้าไปดูกันเลยจ้า เป็นการตัดใยเห็ดฟางจ้า นี่ล่ะ เวลาเราปลูกไปแล้ว ผ่านไปสี่คืนถึงห้าคืนเด้อเบิ่งเอาหลังจากนั้นเราก็มาเปิด เปิดแปลงเห็ดฟาง ตัดใยเห็ดฟางก็คือเป็นการรดน้ำนะจ้ะบ่แม่นรดน้ำให้ชุ่มเด้อรดน้ำให้แฉะเลยพี่น้อง นี่การรดน้ำเราก็สิรดน้ำแบบนี้เพิ่นก็สิรดน้ำแบบนี้จ้ะ รดน้ำให้ทั่วแปลงค่ะ ตามซอกตามมุมก็รดให้หมดอย่าให้เหลือ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการตัดใยเห็นตามซอกตามมุมเนี้ยก็ต้องตัด ต้องรดน้ำให้ชุ่มให้แฉะบ่แม่นชุ่มแต่ว่าให้แฉะเลยจ้ะเบิ่งคลิปตัดใยเห็ดแล้วไปจั่งใดแน่พี่น้อง ทุกคนเฮ็ดเป็นแน่นอนจ้า ยังบ่จบแค่นี้เด้คลิปหน้าเป็นคลิปจบคือเป็นการเปิดให้อากาศ และเก็บเห็ดฟางกัน ติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า โอ้โอ้โอ้ตกแล้วตกแล้ว